ก็ต้องยอมรับว่ามีหลายสตาร์ทอัพนะคะที่พยายามขยายตลาดตัวเองเนี่ยไปต่างประเทศแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จนะคะหนึ่งในนั้นก็คือ Gojek นั่นเองนะคะเขาพยายามขยายไปหลายตลาดทีเดียวเขาเคยมาตลาดไทยด้วยแล้วก็ตัดสินใจถอยในท้ายที่สุดนะคะล่าสุดเขาไปตลาดเวียดนามแล้วก็ตัดสินใจถอยออกจากเวียดนามด้วยนะคะตามกันในช่วงของ Tech Brief ค่ะ ถ้าพูดถึงแบรนด์สตาร์ทอัพอินโดนีเซีย คนไทยอาจจะพอคุ้นเคยกับ Gojek บ้างนะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ภายใต้ GoTo Holding นะคะ เป็น GoTo Group นะคะ ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพที่ทำเรื่องของตัวแอปพลิเคชันที่ใช้ในการเรียกรถนะคะ สัญชาติอินโดนีเซีย เคยมาทำตลาดในบ้านเราสักระยะหนึ่ง แต่แล้วก็ตัดสินใจไม่ไปต่อนะคะ ล่าสุดเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในไทย แต่ว่าไปเกิดที่เวียดนามค่ะ Gojek เนี่ยประกาศปิดตัวธุรกิจหลักในเวียดนามอย่างเป็นทางการนะคะ ในวันที่ สิบหก กันยายนนี้แล้ว หลังจากที่ไม่สามารถต้านทานการแข่งขันที่ดุเดือดได้ เพราะว่าตลาด เดลิเวอรี นั้นแข่งดุทีเดียวในเวียดนามค่ะ Gojek เนี่ยจริงๆเขาเริ่มธุรกิจในเวียดนามตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะคะ เขาหวังว่าอยากจะทำให้ประสบความสำเร็จเหมือนที่ทำได้ในอินโดนีเซีย แต่แล้วพอเจอคู่แข่งไม่ว่าจะเป็น Grab หรือว่า B Group ซึ่งเป็นแบรนด์ท้องถิ่นนะคะ ในตลาดเรียกรถเองก็ทำให้เขาไปต่อไม่ไหวค่ะ Grab เนี่ยกิน Market Share สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ Shopee Food ก็กิน Market Share สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกลายเป็น สอง แบรนด์ผู้นำตลาด และถามว่าเหลือให้ Gojek เท่าไหร่ เหลือให้แค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ GoTo ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Gojek นะคะ ก็รายงานผลการขาดทุนสุทธิอย่างต่อเนื่องด้วย ปีที่แล้วค่ะ ขาดทุนสูงถึง เก้าสิบ ล้านล้านรูเปีย หรือประมาณ ห้าพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ก็ขาดทุนต่อเนื่องลดลงไปเหลือประมาณ สองล้านแปดแสนล้านรูเปียนะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขขาดทุนที่ GoTo หรือว่าบริษัทแม่ของ Gojek บอกว่ารับไม่ไหวค่ะ นักลงทุนเองก็กังวลเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยที่สูงหลังจากโควิดระบาดแล้วก็ดันเงินเฟ้อทำให้ธนาคารกลางเนี่ยต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อมาสกัดเงินเฟ้อก็ส่งผลให้ราคาหุ้นของ GoTo ลดลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ หลังจากเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในอินโดนีเซียเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง GoTo ให้ผลนะคะว่าการถอนตัวจากเวียดนามจะทำให้บริษัทนี้ไปมุ่งเน้นตลาดที่มีศักยภาพในการสร้างการเติบโตที่สำคัญแล้วก็ยั่งยืนได้ สอดคล้องกับความมุ่งมั่นของบริษัทที่อยากจะโตได้ในระยะยาวนะคะ โดยการดำเนินงานในเวียดนามเนี่ยจริงๆแล้วคิดเป็นสัดส่วนไม่เยอะค่ะ ประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของธุรกรรมรวมในไตรมาสสองของปีนี้ แล้วก็การถอนตัวจะไม่ได้ส่งผลต่อผลประกอบการของบริษัทแต่อย่างใด เพราะอย่าลืมนะคะ ภาพเวียดนามเราก็จะเห็นภาพมอเตอร์ไซค์จำนวนมากนะคะ แล้วก็เป็น สิ่งที่หลายคนเวลาไปเวียดนามต้องทำก็คือต้องข้ามถนนนะคะว่าจะข้ามถนนอย่างไรให้รอดพ้นจากมอเตอร์ไซค์ที่มาจากทุกทิศทุกทางนะคะแล้วก็มีคนให้เคล็ดลับไว้โดยเฉพาะไกด์ท้องถิ่นที่บอกนะคะว่าเวลาไปเวียดนามเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือเดินหน้าอย่างเดียวอย่าหยุดอย่าถอยหลังนะคะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์จะไม่หลบให้คุณนะคะดังนั้นคุณต้องเดินหน้าแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะเขาจะไปตามทางของเขาเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าสมัยนี้ถ้าเทียบกับสิบปีที่แล้วที่ไปเวียดนามเนี่ยต่างกันนะคะในวันนี้เองเนี่ยคนที่ไปเวียดนามอาจจะเดินข้ามถนนง่ายกว่าเมื่อเทียบกับสิบปีก่อนเพราะว่ายังมีรถยนต์บ้างแล้วก็ท้องถนนอาจจะรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เยอะมากนักนะคะแต่อย่างไรก็ตามประเด็นของ GoTo เนี่ยต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะที่เขาตัดสินใจปิดธุรกิจออกจากประเทศที่เขาตั้งใจไปขยายตลาดอย่างเวียดนามเพราะว่าเคยเกิดขึ้นที่ประเทศไทยค่ะก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะซึ่งจริงๆช่วงนั้นเนี่ยเป็นสถานการณ์หลังโควิด สิบเก้า ตลาด Delivery แข่งขันดุนะคะพฤติกรรมคนก็เปลี่ยนด้วยแต่ว่าทาง GoTo แบรนด์ Gojek เองเขาไปต่อไม่ไหวก็เลยตัดสินใจถอนออกจากตลาดในประเทศไทยถามว่าแล้วตอนนี้เหลืออะไรนะคะตอนนี้เหลือสองตลาดก็คืออินโดนีเซียกับสิงคโปร์ค่ะซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถามนะคะว่าสิงคโปร์เอง Gojek ที่เป็นบริษัทลูกของ GoTo เนี่ยนะคะเขาจะไปต่อได้หรือเปล่าเพราะว่าก็มี Grab ที่เป็นเจ้าตลาดอยู่นะคะซึ่ง Grab เองบริษัทแม่เขาก็คือผู้ก่อตั้งคือมาเลเซียนั่นเองนะคะแล้วก็เข้ามากิน Market Share แล้วก็เข้ามาขยายตลาดในอาเซียนอย่างมากทีเดียวถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ก็คือมี Uber นะคะที่เข้ามาแข่งขันแล้วก็พอทาง Grab เนี่ยเข้าไปซื้อ Uber ตอนนี้ก็กลายเป็น Grab เป็นเจ้าตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องของการทำ Food Delivery หรือว่า Delivery ที่ผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ